เป็นอัปเกรดเพิ่มทำให้กระจกพับได้นะครับ
ครับผม
เวลาพี่ล็อกรถมันก็จะพับกระจกอัตโนมัติเข้าไป นะครับคลายล็อกเขาก็จะกางออกให้อัตโนมัติ นะครับ แบบนี้ นะ ตัวนี้เวลาล็อกนะ ล็อกก็จะมีเสียงแล้วก็กระจกพับ ไฟตามระบบของมัน คลายล็อกกระจกกางออกนะครับมีเสียงมีไฟ ปุ่มกดข้างในใช้ได้ปกตินะครับ ปุ่มกดพับกระจกข้างในใช้ได้ปกติ กดพับกดกางได้ปกติเลย ครับ นี่เลย ตัวนี้จะพับเฉพาะตอนที่รถ ปิดประตูสนิททุกบานล็อกนะครับมันถึงจะพับถ้าเวลาขับรถอยู่ไม่พับนะครับพี่จะพับกดเอาเอง
อืมครับผม
นะครับ ถ้าไปติดผิดเจอบางเจ้าครับรถวิ่งไปพอประตูล็อกปุ๊บพับเฉยเลย นะครับก็คือล็อกกระจกพับคลายล็อกกระจกกางออกแค่นั้นนะครับ
ครับผม
โอเคอ่ะเรียบร้อยครับ